สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตนะคะ ส่งมอบรถนะคะอันนี้ลูกค้ามารอรับแล้วนะคะ แล้วก็ขอรีวิวนิดนึงเนาะแต่งด่วนนะคะ เคสด่วนที่ลุงแจ้งเลยนะแจ้งแต่งด่วนรับด่วนนะคะ เคสนี้ก็ ลูกค้าน่ารักมากๆนะคะพี่ธนาวุฒินะคะ แล้วก็พี่ดานะคะพี่ดาด้านะคะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนี้ขอลูกค้าแล้วนะ บางเคสก็ไม่ออกตัวอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ให้เอ่ยเนาะอ่ะอันนี้ก็ขอแล้วลูกค้าน่ารักนะคะ ก็รับกันมืดเลยนะคะ ก็คือมีเวลาแต่งรถ 2 วันทั้งหมดเลยนะ ทั้งแต่งรถทั้งอะไรทุกอย่างเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Ranger นะคะ DBL Stormtrak นั่นเองนะคะ ตัวท็อปสุดนะคะ ตัวที่เพิ่มสีมาด้วยนะคะ ราคารถอยู่ที่ 1,399,000 นะคะ เพิ่มสีพิเศษสีส้มนะคะ 10,000 บาทนะคะ เป็นสีเดียวที่เพิ่มนะคะ ที่เพิ่ม 10,000 นะ สีเทา สีขาว แล้วก็สีดำไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะ นี้เราเพิ่มมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับชุดแต่งนี้บอกเลยว่ามีแสนอัพอ่ะ <laughs> มีนี่นะคะ ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ มีหลายมีมูลค่าอยู่นะคะ เพราะว่าเป็น Hamer กันชนด้านหน้านะคะกันชนด้านท้ายนะคะล้อแม็กนะคะ แล้วก็มีชุดวายนะคะ ใส่เข้ามาทั้งหมดเลยนะคะคันนี้ยก 2 นิ้วนะคะ ใส่ปีกนก แล้วก็ลูกหมากมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์เป็น 2.0 ค่ะ 210 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ เป็น bi-turbo นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ตอบทุกโจทย์นะคะ เอาไปลุยได้ เอาไปอะไรได้จริง ๆ แล้วนะคะ ลูกค้าที่ใส่แม็กนะคะ แต่งแบบนี้นะคะ แนะนำให้ลูกค้าเนาะใส่ปีกนกนะคะ ใส่ลูกหมากนะคะ บางท่านบอกว่า ขับไปก่อน ถ้ามันมีปัญหาค่อยเอาไปใส่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ อันนี้ก็หมั่นตั้งศูนย์นิดนึงนะคะ ตั้งศูนย์ของล้อรับไปแล้วนะคะ ขับไปแล้วนะคะ สักระยะหนึ่งถ้ามันมีพวงมาลัยเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรก็ว่ากันไปนะคะ หรือมันมีอะไรเกิดขึ้นตั้งอันดับแรกเลยคือตั้งศูนย์ห่วงล้อก่อนนะคะ อันนี้คืออันดับแรกเลยสำหรับรถแต่งแบบนี้นะ ก็เป็นแนวทางให้ลูกค้านั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้เรามาดูกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ แน่นอนนะคะ สั่งสีพิเศษ สั่งทำพิเศษนะคะคันนี้ต้องบอกเลยว่านี่นะคะ ไม่ได้สั่งแล้วติดตั้งได้เลยนะคะ 3 วัน 3 วันเลยนะคะทำสีให้พิเศษนะคะ เป็นสีดำขอบสีส้มแบบนี้ให้เข้ากับตัวรถนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ LED นะคะที่ใช้งานได้จริงนะคะ ไฟใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีส้มนั่นเองนะคะ LED นะคะสำหรับตัวรังผึ้งเป็นสีดำแบบนี้นะคะ การตกแต่งของเขาก็จะมีการตัดกับตัวรถนะคะ จริง ๆ แล้วอันนี้ลุงเคลือบแก้วมาให้เรียบร้อยแล้วนะ เหลือแค่ลูกค้าแบบว่าบางทีแต่งนู่นแต่งนี่แต่งนั่นอะไรเสร็จอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันมีฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าเอาไปล้างอย่างเดียวนะ เคลือบแก้วเรียบร้อยแล้วก็เงาวับเลยนะคะตัวนี้นะคะ Ranger ติดตั้งเพิ่มเติมมาให้นะคะ แล้วก็ตัว สกู๊ปทรงฟิตนะคะ อันนี้เราเรียกว่าเป็นสกู๊ปฝากระโปรงนั่นเองนะคะ ใช้งานไม่ได้นะคะ เราแปะลงไปเพื่อเพิ่มความหล่อหรือว่ากิมมิคตัวรถนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าเลือกเป็นกระทิงสีแดงนะคะ แล้วก็ตัดกับสีตัวรถเลยนะคะ สีส้มตัดกับสีดำด้านนั่นเองนะคะ มาที่ด้านข้างค่ะ ไฟหน้าแน่นอนนะคะ เป็นไฟ Matrix LED มาอยู่แล้ว ไฟอัจฉริยะอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการปรับลำแสงอัตโนมัตินะคะ ในเรื่องของลูกแก้วหักองศาของเขาอะไรพวกนี้นะคะ เขาก็อัจฉริยะมาอยู่แล้วนะคะสำหรับไฟ AUX Lamp ตัวนี้เป็น signature ของเขานะคะ เราใส่กระจังหน้าแต่เรายัง ครอบไฟตรงนี้นะคะที่รุ้งบอกว่าในรุ่นนี้อาจจะต้องสั่งทำพิเศษเพราะว่าเราต้องเว้นช่วงไฟตรงนี้นะคะ AUX lamp ตรงนี้นะคะตัวนี้ทำงานควบคู่กับตัวไฟสูงค่ะช่วยเพิ่มความสว่างเวลาเราใช้งานในที่มืดนะคะถ้าเราไม่เปิดไฟสูงมันจะทำงานไม่ได้นะไม่แยงตารถคันหน้านะคะเพราะว่าไฟหน้าเขาอัจฉริยะอยู่แล้วนะคะแต่ช่วยลดในเรื่องของการ ขึ้นสะพานนะคะบรรทุกหนักอะไรพวกนี้เขาจะแจ้งไว้หมดเลยนะคะสำหรับตัวกันชนนะคะรุ่นจำไม่ได้ <laughs> มีหลายรุ่นแต่ว่าของเดิมนะคะจะอยู่ท้ายกระบะนะเป็นของแท้นะ Hamer นะคะก็จะเป็นการตกแต่งแบบนี้ห่วงลากจูงเนี่ยค่ะตรงข้างล่างนะคะทางพิธนาเขาก็ request เป็นสีแดงเลยนะคะแล้วก็ใส่กันแคลงทั้งหมด3ชิ้นนะคะด้านล่างใต้ท้องรถนะมีทั้งหมด3ชิ้น อุปกรณ์ทุกชิ้นอันนี้ลูกค้าคุ้มครองเพิ่มนะคะเข้าไปในประกันชั้น1เรียบร้อยหมดแล้วทุกชิ้นนะคะเพราะฉะนั้นการใช้งานนะคะอันนี้ต้องแจ้งนิดนึงในส่วนของตัวกันแคลงด้านล่างนะคะประกันทุกที่เลยประกันชั้น1ทุกที่เลยจะไม่ได้รับคุ้มครองให้นะคะเพราะว่ามันอาจจะมีในเรื่องของความเสี่ยงนะคะเพราะว่ามันอยู่ใต้ท้องรถมีโอกาสพังสูงเนาะ โอเคแต่ว่ากันแคลงนี้ต้องแจ้งเลยว่ามันเป็นเหล็กแล้วก็มันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรนะแข็งแรงทนทานไม่ได้พังง่ายๆนะคะแต่ในเรื่องของความเสี่ยงก็ต้องว่ากันไปนะคะ แล้วก็ตัวไฟตัวอะไรพวกนี้นะคะติดตั้งมาเรียบร้อยใช้งานได้ปกติเลยค่ะสำหรับด้านล่างค่ะนี่ก็จะเป็นในเรื่องของการตกแต่งทั้งหมดละ นะคะระบบความปลอดภัยนะคะมีมาให้หมดเลยนะคะตัวกล้อง360องศาเราก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะด้านหน้าด้านท้ายนะคะ180องศารอบคัน360องศาค่ะสำหรับตัวนี้นะคะใส่กันชนด้านหน้า Hamer ก็จริงนะคะแต่ชุดแต่งซุ้มล้อนะคะเป็นชุดวายมาทั้งหมด4ล้อเลยนะคะตัวนี้ก็จะ match กันมากๆเลยนะคะ มาที่แม็กและยางค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะคะแม็กและยางนะคะก็ตัวนี้ก็จะเป็นของเขาเรียกอะไรแบบยางเนี่ยแม็กเนี่ยลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกลายได้ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆแบบเขากวางนะสีดำกลีบส้มก็คือทางลูกค้าเนี่ยคือ manage มาเองเลยนะคะออฟเซ็ต-24นะคะปักหมุดสีแดงรอบเลยนะคะ ตัวซีรีส์ยางนะคะเป็นยางเป็น cross leader ก็จริงนะคะแต่ซีรีส์ยางจะอยู่ที่33 12.5 R20 นะคะคันนี้นะคะ เป็นสายออฟโรดนะคะเน้นลุยเน้นแบบกางเต็นท์ขึ้นแคมป์ขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะตัวนี้ปีกนกด้านล่างที่เห็นนะคะเป็นของ Profender นะคะพร้อมลูกหมากกันโคลงให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้เสริมเหล็กกันโคลงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อเลยนะคะลูกหมากก็จะเห็นเป็นแท่งด้านล่างเนาะตรงนี้เนาะ อยู่แถวๆนี้นะคะ อันนี้ก็คือเรายกมา2นิ้วนะคะใส่ก้อนหนุนก้อนยกมาให้เรียบร้อยนะคะพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะอย่างที่ลุงแจ้งไปการตกแต่งแบบนี้หรือการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มแบบนี้แนะนำให้ลูกค้าตั้งศูนย์นะคะ สำหรับด้านข้างค่ะระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องเป็น bi-turbo นะคะกระจกนะคะตัวนี้พร้อมกับกล้อง360องศาแล้วก็ไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยว LED ตัวนี้มาพร้อมกับระบบ Blind Spot นะคะแจ้งเตือนจากด้านหลังนะคะจะมีไฟสีส้มที่2กระจกเลยฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะตัวนี้ก็รถเข้าใกล้แจ้งเตือนเลยนะคะ บันได บันไดติดตั้งเพิ่มมาเป็นของ Hamer เช่นกันนะคะเป็นบันไดเหล็ก บันไดเดิมจะเป็นพลาสติกสีดำนะคะ อันนี้ก็เป็นของแท้นะคะ Hamer เลยนะคะ ประตูเป็นแบบ smart keyless นะคะถ้ากุญแจอยู่ใกล้ๆเนาะก็สามารถสอดมือแล้วก็เปิดได้เลยนะคะเรียบร้อยกันสาดใส่เรียบร้อยค่ะ roll bar เอ้ยราวหลังคานะคะ มีมาจากโรงงานนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้าที่บรรทุกเน้นลากเน้นแบบจักรยานได้หมดเลยนะคะ น้ำมันนะคะ แนะนำเป็นเติมดีเซลนะคะพรีเมียมนะคะ แล้วก็ช่วงล่างเหมือนกันเลยค่ะนี่เขาก็จะใส่ก้อนยกนะคะ ด้านหลังมาให้เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ปีกนกเป็นแบบเอ้ยไม่ใช่โช้คนะคะ เป็นแบบไขว้นะคะ ตัวนี้บันไดท้ายนะคะ รองรับน้ำหนักได้มากกว่า1กิโลเหมือนกัน ไม่ใช่1กิโล100กิโล 1กิ <laughs> โลนี่คือแบบนิดนึงนะหมูอะไรเงี้ยสำหรับ roll bar นะคะ ลืมแล้วเนี่ย roll bar นะคะ ตัวนี้ปรับได้ 5 step นะคะ อันนี้คือได้ทุกคันนะคะ ในเรื่องของ roll bar นะคะ แต่ว่าคันนี้คือลูกค้าไม่ได้เพิ่ม roller shutter มานะคะ ถ้าผู้ใดลูกค้าคนไหนอยากได้ roller shutter เพิ่ม 50,000 บาทนะคะ แล้วก็รับประกัน 5 ปี150,000กิโล อันนี้ตัวรถทั้งหมดนะคะ รับประกัน 5 ปี150,000กิโลแต่นะคะ ในอุปกรณ์ที่ตกแต่งเพิ่มเติมรับประกัน 1 ปีวิริยะ อันนี้แยกก่อนนะไม่ใช่ว่าเอ้ยไหนบอกคุ้มครองพี่ 5 ปีไม่ใช่นะคะ ในตัวรถนะคะ ของแต่งก็ 1 ปีนะคะสำหรับเสาอากาศนะคะ เป็นเสาอากาศแบบสั้นนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยมาดูไฟท้ายกัน ไฟท้ายใส่ครอบไฟให้มานะคะ ให้มันแบบเขาเรียกอะไรเป็นไฟท้าย LED แบบเต็มระบบใส่ครอบมานะคะ เพิ่มมิติตัวรถนะคะ เพิ่มให้มันดุขึ้นหล่อขึ้นนั่นเองนะคะ ฝาปิดท้าย <laughs> กระบะเราก่อน ท้ายกระบะเรานะคะ เป็น liner ของแท้ที่ติดตั้งมาจากศูนย์เลยนะ ในรุ่นของตัว Stormtrak นะคะ ตัวนี้ก็ฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ ติดโช้คให้หมดเลยนะคะ ฝากระโปรงแล้วก็ฝาท้ายนะ มีโช้ค GT Pro ให้เรียบร้อยหมดเนาะแต่คงไม่ได้เปิดให้ดูเนาะ บรรทุกได้มากกว่า 1.3 ตันนะคะ อันนี้ก็สามารถรองรับได้นะคะ มีแหนบเรียงกัน 4 เส้นนะคะ โลโก้นะคะจะเป็นในเรื่องเป็นในส่วนของสีดำนะคะถ้าเป็นในรุ่นตัว Ranger ตัวอื่นนะคะ จะเป็นเฉพาะบางรุ่นนะคะ ตัว Everest Sport หรือตัว Sport แล้วก็ตัว Stormtrak นะคะ ที่จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ นี่กล้องกะระยะจอดนะคะ แล้วก็ไปเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ตัวนี้จะมีตัวล็อกตั้งแต่ตัว Wildtrak ขึ้นมานะคะ ก็ล็อกกับกุญแจนี้แหละนะคะอะคริลิกใส่เพิ่มเติมเข้ามา กันชนท้ายนะคะ signature ของเขาก็จะเป็นชุดแต่งทั้งหมดเลยนะคะกันชนท้ายของ Hamer เช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะ request เป็นห่วงแดงได้ห่วงดำได้นะคะอ่ะพร้อมใช้งานเน้นใช้งานมากนะคะ ส่วนในเรื่องของลูกค้าที่จะไปติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมใดๆอย่างเงี้ยก็ต้องดูกันอีกทีนึงนะคะ บางทีคิดไม่ออกตอนซื้อนะคะ ตอนติดแล้วก็บอกให้ลูกค้ารีวิวมาให้ด้วย <laughs> ไปดูด้านในนิดเดียวนิดเดียวนะคะ ด้วยความที่ว่าลูกค้ารอแล้วเราอาจจะรีวิวนิดเดียวนะคะอ่ะให้ดูนิดนึงนะคะ อันนี้หน้าจอ 12 นิ้วนะคะ แล้วก็มีหัวเกียร์ e-shifter นะคะ หรือเกียร์ไฟฟ้านะคะ การตกแต่งด้านในนะคะ ไฟ ambient light มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ พวงมาลัยเป็นไฟฟ้า 100%นะคะ 10 เกียร์อัตโนมัติ6 speed นะคะ เบรกมือนะคะ ออโต้โฮไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปุ่มโหมดการขับขี่นะคะ Four Low Four High นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ part time นั่นเองนะคะหน้าจอหลังพวงมาลัยเอาเบาะก่อนก็ได้ค่ะ เบาะนะคะ เป็นการตกแต่งสีดำแดงนะคะ แล้วก็ปัก Stormtrak เนาะเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ8ทิศทางแล้วก็แอร์แบ็กมีทั้งหมด 6 ลูกค่ะ แล้วก็หน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ขนาด 10 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็สามารถ เขาเรียกอะไรนะ ปรับโหมดการขับขี่ได้นะคะ ทั้งหมด 6 โหมดเลยค่ะ หน้าด้านในนะคะ ก็จะเป็นภาษาไทยใช้งานง่ายเป็นแบบดิจิตอลนะคะ ซ้ายมือเป็น Adaptive Cruise Control ตั้งค่าความเร็วตามรถคันหน้านะคะ ขวามือก็เป็นหน้าจอ multi หลังพวงมาลัยนั่นเองนะคะพวงมาลัยปรับได้4ระดับค่ะ แผงไฟหน้าเป็นอัตโนมัติทั้งหมดอ่ะเอาคร่าวๆนะคะ แผงไฟก็เอาแผงประตูเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ราคาย้ำอยู่ที่ 1,399,000 บาทนะคะ สีพิเศษนะคะ สีส้มเพิ่ม 10,000 บาทนะคะ ย้ำเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ inbox เข้ามาสอบถามหรือว่าโทรทางไลน์นะคะ 0611698999 เพิ่มไลน์ได้นะคะ โทรได้นะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดที่ทักมาแล้วยังไม่ได้ตอบไม่ได้รับสายก็ขออภัยด้วยนะคะ อาจจะติดต่อกลับช้านิดนึงนะคะ ก็วันนี้ลุงก็ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเจอวิ่งที่ไหนก็ถ่ายรูปมาให้ดูบ้างนะ <laughs> วันนี้เรื่องลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ